บ้านป๋าเลย
สวัสดีครับ วันนี้เปิดร้านขายมีดนอกสถานที่นะครับผม ก็ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนเดิมนะครับ
ทำไฟเนอร์
นี่วันนี้มีเหล็กดอกจิกของอาจารย์ปู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงคล้ายๆแลมโบ้สั้นนะครับ แลมโบ้สั้นเหล็กดอกจิกนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เก้าจุดหก นิ้วนะครับ ใช้งานในหลากหลายเลยนะครับ งานครัวงานอะไรก็ได้หมด ตัดกิ่งมงกิ่งไม้ได้เลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะครับ ชุดนี้ด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ แล้วก็ปอกเป็นปอกสแตนเลสนะครับ มีอยู่สามเล่มนะครับ สับกระดูกก็ได้นะครับเนี่ยครับ ที่วางเรียงอยู่นะครับ ราคานะครับ ราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทนะครับผม เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับ โลโก้ดีเลก เล่มที่สองนะครับ เล่มที่สองนี่ก็ใบยาวอยู่ที่ สิบจุดหก นิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะครับผม สันก็ประมาณ หกจุดห้า มิลนะครับ โดยประมาณนะครับ นะครับ สวย เจ็ดร้อยบาทนะครับ เล่มที่สามจะจะสั้นมาหน่อยนึงนะครับ ความยาวอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วนะครับผม ก็สามเล่ม มีแค่สามเล่มนะครับ ที่เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ ปอกเลสนะครับ เล่มละ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ ต่อมาเป็นมีดปารังนะครับ มีดปารังนะครับ รูปทรงหลังแอนท้องหย่อนนะครับ ในใช้งานนี่คือเวลาเราใช้ฟันไม้นะครับ น้ำหนักจะทิ้งลงที่ใบมีดพอดีนะครับ ต้อง ต้องลองเอาไปใช้นะครับนะครับ อยากให้เอาไปใช้นะครับว่ามันใช้งานดีจริงๆนะครับ ความยาวอยู่ที่นะครับ โดยประมาณนะครับ อยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งนะครับ สิบ นิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างของใบมีดจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วครับ ไม่เกิน สองจุดสอง นะครับ นะครับ แค่จับก็แค่จับดูก็รู้นะครับ น้ำหนักทิ้งลงที่ใบมีดนะครับ ครับ มีแบบใส่ด้ามพร้อมใช้เลยนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ ชุดนี้มีมีเยอะนะครับมีเยอะอยู่ใน นี่มีเยอะนะครับผมเตรียมไว้ในลังนะครับ นี่นี่มีเยอะนะครับแล้วก็มีมีดซุยของช่างยันติดมาด้วยนะครับ นี่เป็นมีดซุยช่างยันนะครับราคาเดิมนะครับมีดซุยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับ นี่ใบยาวโดยประมาณก็อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ชุดใหม่นี่ใบจะกว้างดีนะครับ นี่น่าใช้นะครับ มาเชียงใหม่ก็เอาติดมาไม่กี่เล่มนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูเล่มสุดท้ายเป็นเหน็บเหนือนะครับอีเหน็บเหนือ เดี๋ยวดูอีเหน็บเหนือ เล่มนี้นะครับ นี่ครับดูรูปทรงครับ ถือว่า perfect ที่สุดเลยนะครับเล่มนี้ สวยงามมากนะครับ ทั้งหมดเล่มนี้ก็ต้องรออีกประมาณ โดยเฉลี่ยก็ประมาณสักสิบห้าวันครับจานปูกำลังจะตีให้อยู่นะครับ นี่เล่มนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก นิ้วครับ กว้าง สองจุดสี่ โอ้ตัวนี้ใบกว้างดีครับ สันอยู่ที่ หกจุดห้า มิลค่อยๆตีไล่ปลายนะครับ สวยจริงๆครับเล่มนี้ครับ ครับนะ เจ็ดร้อยเท่ากันครับ ไม่แพงครับเจ็ดร้อยนะครับเหล็กดอกจิกหายากนะครับ เหล็กดอกจิกหายาก ก็สนใจทักทายมาได้นะครับในเล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ